นี่นี่โทมิโอกะซัง นี่นี่
โคโจ หยุด มันเจ็บนะ
<laughs>
เฮ้ย
โทมิโอกะซัง
เอ๊ะ มันไม่น่าเป็นแบบนี้นี่
มีเม็ดข้าวติดที่แก้มนะคะ
อ๋อ โทษทีนะ งำงำ
โทมิโอกะซัง อย่างกับเด็กๆเลย ดูน่ารักดีนะคะ
ฮะ คนที่น่ารักคือเธอต่างหาก
ฮะ ฮะ
ให้เสียงภาษาไทยโดยตาต้าเอง ขอบคุณน้องฮาเนียจาก เพจ Cool ด้วยนะครับที่มาร่วมพากย์กันในคราวนี้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณเพจ BlackWitch แปลตามใจฉันด้วยนะครับ ลิงก์ต้นฉบับจะอยู่ใต้คลิปนะ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องตาต้าเอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ